โอ้มาดังหน่อยดังแม่ พูดวิ่งเจ้า
หอยมาเล
ของอยู่กับของเก่า
หอยมาเลตัวบักใหญ่พี่น้อง
เฮาคนละตุ่มกับพ่อ
จ้ะ มื้อนี้มาลงห้วยลงหนองลงหนอง อำเภอหนองพอกพี่น้อง หนองนี่ก็เอิ้นว่า ห้วยหินแตกพี่น้อง ห้วยหินแตก ทีมงานเฮาถอดรองเท้า ถอดรองเท้าเลี้ยงกันไว้ อัน มื้อนี้ จุดประสงค์ว่าสิมาสอน ว่าสิมางมหอย
หางเดียวไม่หอดก้อนหินเด้อ มาบอกสิไปลองเบอร์ก็จะไปเกี่ยวนี่บ่ได้
ยายกูกำลังเตรียมอยู่
คอยไปแล้วฟังคอยยังไป
เอาทดสอบเบิ่งกันนะ มื้อนี้จุดประสงค์เฮาคืองมหมักหอย
เก่าไปแล้วตะกี้ลูกไปขโลคือดีอยู่ นี่นะแม่น้อย
เป็นจะเฝ้าเถอะเนาะบาด นี่เดี๋ยวน้อยบ่แม่นบ่เดี๋ยวเห็นอยู่
ยังกุ้งแข็ง
อ๋อ แข็งแล้ว นี่เด้ บ่ถึง ปัตมาคือสิได้ไว้แท้เนาะยายสีเดียว คือบ่น้อย พุ่นมันต้องพุ่นหน่อย มาหอดกันลุยเลยพี่น้องทีมงานเฮา โอ้ คลองหน่อยๆนั่นก็สิลง อ้าปาดไข่บักหอยมาเล่แม่ ไข่บักหอยเชอรี่แม่ ปาดเลย เต็มเลยพี่น้องเต็มต่อเลย ถือบ่
เป็นกุ้งสีขาว
น้ำใสดิโอ้นี่ดิ แป๊บเดียว
อ้าวหาย
ถือกอยู่ถือกอยู่ ถือกอยู่หน่อย
แย่แล้วของเฮา
ถือกอยู่
มีมาแข้ง
ได้กินก้อยกุ้งละมื้อนี้เฮา บักหอยบ่เอาบ่นะ พ่อได้กินอยู่ดอก นั่นพี่น้อง ได้สองสามตัวเลยติ่นดองแดงดองแดงล่ะ ส่วนบาทเดียว ทีมงานคุณภาพของพี่น้อง ทีมงานนี่ทีมงานคุณภาพหาอยู่หากินนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง จอดรถปั๊บนี่ลุยทันทีเลย แต่ละจุดกู
มือตอนแรกก็ตอนตู้
อุ้ยนั่นเดี๋ยวถือกอยู่นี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 ่
ไปโรงเรียนปลาจะไปเอา
บ่ ไม่ตกใจเบิด
มีหาเนี่ย
นั่นดิ ทีมงานคุณภาพ
กูว่าจะเป็นน้ำมาคิดบอกคันไปน้ำนี่จะใครอยู่หมอ กุ้งขี้ข้านกินเลย
เดี๋ยว
กุ้งกระบืดปลากระบืด
มือไม่เขาจังไป เพิ่นว่ามันหลายเฮาก็มาทดสอบ
มาคิดครับแบบห้องมา
อันนี้มันไก่ผู้เบิ่งนะพี่น้องหิน อันนี้คือผู้ข้องหลงเด้อพี่น้องบรรยากาศ ดีดีพี่น้อง ไม่เตะ บรรยากาศดีค่ะ ถือกอยู่อ่ะชัดจ้ะ
เอาดันเรื่องได้กระดันมันดิกินสวยๆ
ที่ได้ตัวพุ่นอ้าวปลาน้อยปลาหยังเหยียดเดียว
ปลาอันอหย่างเขาบอกเขาเอิ้น
ปลานิ่นบ่
ปลากาน้อย
อ๋อปลาน้อย ถือปลาน้อย
ตัวน้อย
กุ้งฝอยเนาะ กุ้งฝอย โอ้นี่ตัวนึงแม่นบ่แม่นบ่แม่น กุ้งฝอย
เอามันมีกุ้งฝอยอยู่ด้วยล่ะ โอ้ก็
เอาความน้อยงาม
ฮะ อะหยังค่าหยัง
สิไปโซขาควายเด้อเจ้า
บ่เป็นหยังมั้งไป โอ้
เขาคือจังถืออยู่
โอ้ถืออยู่บ่ หอยมาเลย
ของอยู่กับของเก่า ว่างนั่นบ่มีบ่หอย
นี่
อ่ะหอยไปเลย
หาไปเมืองแน่
โอ้ตัวหัวใหญ่ๆเนาะงามเอาแน่
โอ้เยอะปาดพ่อต้มเหรอยายเตียว
เก็บเอามือบอกหอยใส่มัน
เก็บเอาอีใส่คือได้หลายเจ้ ได้ต้มหน่อยนึงแล้วพี่น้อง
เอาตองเอาวิ่งดังใดมา
นั่นดังนั่นอันนี้บ่แม่นของเพิ่นบ่
วิ่งผู้ใดน่ะดังนี่
เนี่ยถามไม่ยกหัวเลย
โอ้มาดังหน่อยดังแม่ ผู้วิ่งเจ้า
ปุ่น
ยังแข่งอยู่แต่หมองเก่า
บอกน้อยหน่อยใหญ่อยู่
เพิ่นบ่ได้ปานี่เฮาได้มีกง เพิ่นมีแต่เบียร์เฮาได้กู กุ้งเพิ่นก็บ่กิน กินอยู่ข้างสุก กุ้งตัวน้อยๆใสๆเนาะ ซ้ำนี่ล่ะมันพอดี
มันเป็นตัวน้อยกุ้งก็ได้
เก็บไปเก็บมาเฮาก็สิได้ โอ้ยช่วงนี้มันบ่มีหม่องเลิกน้ำ
แล้วถึงเห็นพวกนี้หมองเลิกดอก
มันบ่แม่นอยู่หน้าปลายเนาะอยู่หางมัน
เขาบอกสิย่านครับเอามองหน้าไฟผมไปกงไปร่องเมืองกันว่าบ่เสีย
หม่องนี้มันบ่มีหม่องเลิกเนาะ
เดี๋ยวว่าเบิดแล้วล่ะแถวมื้อนี้ หมองนี่ก็เลยกล้าลงคือว่ามัน เคยมาผ่านแล้ว
ตื่นติ
เนี่ยท่าน
โอ้ ปะโถ พี่น้อง โอ้ ยายโกงเฮ็ดแล้วงวดนี้ บักหอยใหญ่ หอยมาเลตัวบักใหญ่พี่น้อง เอาตัวหอย หอยเอาไปต้ม
พ่อใหญ่แต๋ว เป็นจังไดล่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เอ้ย เอิ้น
พ่อใหญ่จาน
พ่อใหญ่จาน ว้าย คือมีดเข็ดมันกันน่ะ
พ่อใหญ่จานเตียว เพิ่นได้บักหอย บักหลายหนึ่งค่ำหั่น
เพิ่นถืออีหยังเพิ่นก็มี
นี่เนี่ยถือเอาแม่นละงาม
น้ำตื้นบ่คะ น้ำตื้นๆ เอิ้นนี่เด้อค่ะ
โอ้ย ยายน้ำบ่เป็นตานี่ เดี๋ยวมึงเข้าเดี๋ยวได้ไปเมืองนี่ที่บาทกันนะ
เออ จะเป็นอึดคักเด้อประเทศนี้จื้อไว้เด้อ อึดตื่นประเทศนี้ไปบ่มีเลย
แมงละงำก็เอา กุ้งก็เอาพี่น้อง จะไปคุยอยู่พุ่นน่ะ โอ้ แมงละงำคือหลายแท้
อยากมาแต่ อยากมาแต่หินแตกไปก็ได้ มาพร้อมน้ำจุ่งนี่
นี่ดี
อาคืออยู่เถอะอาจ้ะ
ยังมันดี
อุ้ย สิไปหาห่มคักปานนั้น
เนาะ
อุ้ย บ่อึดเด้ออา ผุนหมู่เขาเจ้าสอนขึ้นมาบ่หอยทรายน้อย
เพราะว่าเขาเก่งกว่านี้ไปเด้อ ห้องอื่น ไปหน้าไม่หน้าไม่ใหญ่ไกล เรื่องไหนที่ดีที่ดีลงก่อนหมู่ เข้าคู่ เนี่ย
เออ
เอาไปสั่นแหละ มึงเนี่ยเอา มันอยากเนาะ
แมงละงำ
เฮ็ดคักเว้ย
แนวกินแซ่บจ้ะ
ไป